พระพุทธดำรัส ความหมาย กรรมเป็นของของตน หมายถึง การกระทำทั้งทางกาย วาจา และใจ เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง และเป็นสมบัติแท้จริงที่ติดตามเราไปทุกภพชาติ มีกรรมเป็นกำเนิด คือการเกิดในภพภูมิต่างๆ มีรากฐานมาจากกรรมที่ทำไว้ มีกรรมเป็นที่พึ่ง หมายถึง ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะติดตามและคุ้มครองเราได้ตลอดไป นอกจากผลของกรรมที่เราทำเอง เป็นไปตามกรรม คือทำดีย่อมได้รับผลดี ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ไม่สามารถหนีจากผลกรรมได้ ปรารถนาประณีตต่อสิ่งที่ดี การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตระหนักก่อนทำ ทุกการกระทำเล็กน้อยล้วนมีผล อย่ามองข้ามความดีเล็กน้อย หรือความชั่วเพียงนิดเดียว สร้างเหตุที่ดี ช่วยเหลือผู้อื่น พูดคำสุภาพ คิดปรารถนาดีต่อคนรอบข้าง ไม่โทษผู้อื่นเกินควร ปัญหาหลายอย่างในชีวิตอาจเป็นผลจากกรรมเก่าที่เราทำไว้ ไม่ประมาทในการทำดี เพราะผลของกรรมจะติดตามเราแม้ย้ายถิ่นฐานหรือเปลี่ยนสถานะ แช่ ผลลัพธ์ของการเข้าใจหลักกรรม ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและมีสติ ลดการโกรธหรืออาฆาตผู้อื่น เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งมีเหตุและผลของมัน เกิดความเพียรในการสร้างเหตุที่ดีเพื่อให้อนาคตดีขึ้น